สอง action สวัสดีครับผมพวกเรากินไปไท-อิสานนะครับเนาะ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้คือเก่าครับอยู่กับผมบ่าวเก้า
บ่าวอ้อมครับ
เปล่ากันค่ะ
เฮ้ยสาวสิ ตลกแล้วติดตลก
มื้อ มื้อนี้เอ้ยเขาสิว่ามื้อนั้นนะ
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้นะครับมี ตำถาดครับเฮ็ดตำถาดปิ้งไก่ ปิ้งเครื่องในเห็นบ่นี่ แล้วก็ มีกุ้งดอง ซีอิ๊วนะครับ แล้วก็แซลมอน นี่แซลมอนแซลมอน
แซลมอน
นี่ตำถาดยั่วๆจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่
อาหารเราใส่อะไรบ้างวันนี้
อืมมีตำบักหุ่งบักพริกน้ำปลาแดกบักนาวบักพริก
เฮ้ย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 ไปไป
บักเลน บักเลนปลากรอบแคบหมูนี่แหนม
หน่อไม้
แหนมหมูหน่อไม้ไข่
เยี่ยวม้า
เยี่ยวม้าไข่ต้ม
ไข่ต้ม
บัวยัว
ก็อันนี้อะไรหมูยอ
แล้วก็เส้นนี่เส้นหมี่ลวก อืม
คัก
อ่ะรออะไรล่ะเริ่มเลย
บอกว่าน้ำลายไหลตอนนี้เห็นแล้วน้ำลายไหล แต่ว่าขั้นตอนลืมเฮ็ดเด้อครับลืมถ่าย มัวแต่เฮ็ดหลาย ปิ้งไก่ก็ไปพุ่นน่ะไป
<laughs> กินให้พี่ให้น้องเบิ่ง
จี้ไปปิ้ง อันพี่นะ เอ้า ไม่พูดมากทำเพลงเฮ้
บ่อะไรใหญ่ที่
บ่เว้าหลายยายห่างมีบ่ของเจ้า
บลายหา <laughs> มาเว้าหลาย
ยายห่าง
ยายห่าง
อืมพอได้พอได้ เอ้าลุยพี่น้อง ลองมากันนะ อืม
อันนี้ขออนุญาตใช้ตะเกียบ
ตำบักหุ่งนี่ฝีมือบ่าวออมเด้อ
กินตับกันนะพี่น้อง เรากันจังกบ
อืม
อะไรนะ
ตะกะ
ตะเกียบ อืม ไก่บ่ฮอดสาวกัน
แต่วันนี้เนี่ย
ไปเลย
อืม
นี่มีแจ่ว น้ำมะขามเอ้ยแจ่วมะขาม แจ่วหวานพี่น้อง บ่คักเลย
อืม
ไม่เหมือนมืออะ
โต๊ะก็น้อยหน่อยแนวกินเริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วเดะ
ขออนุญาตคนมาเข้ากันนะพี่น้อง
จริงๆแล้วปรับมาลงนิดนึง
อืม แซลมอนแซลมอน แซลมอนอืม
ไข่เยี่ยวมาโอโอ
ขออนุญาตคนจักหน่อยแล้วพี่น้องตำโดนเติบแล้ว นี่ มาโซ่
กดจากคำเนี่ย
นี่นี่ละเออนี่ละอืม
นี่ข้าวเหนียวพร้อมพี่น้อง
บักนาว เบิ่ง
อืม
อื้อหือ
เปรี้ยว
อืม
ขอลองเถอะ
อืม
หาทำ
เสียงพี่น้องโอเค
แหนมเอาเจ้าสาวกัน
ยังไม่ออก แซลมอนยั่วๆจ้า
เสียงเกียร์ของอะไรพี่น้อง
หน่อไม้ฝั่งออม กระถินอ่อนคักหลาย
พี่น้องบ่บอกหลายอย่างห้าง
ขออนุญาตจกมือนะคะ
กินให้พี่น้องเบิ่งไข่เครื่องหน่วย
กินสกปรกอีดีวะ
ทางอ้อมไม่ต้องตรง
หานิ้วทางตรงก็ต้องอ้อม
อืม
กระถินอ่อนอ่ะ
หน่อไม้คือแบบนะ
หมูยอจากอันนี้ปะ
อืม
น้องคายปะ
อืม
น้องให้ลืม
มียอ
หน่อย
อบ
สมหมู
อื้อหือ ประกอบกับกึบกึบ ขออนุญาตใส่มือเด้อ อืม
ส้มตำนี้เบาเบาเบาออมตำใช่ไหม หรือเบาก้าวอันนี้
หมูกับบะออม
ส้มตำฝีมือบ่าวออมนะคะ ทุกคน ส้มตำตำนี่ที่หนึ่ง
เนี่ย
บ่าวก้าวย่างไก่
ย่างแบบไหนมีไม้พร้อมหมดด้วยนี่
<coughs> สุดทางร้านเนาะ
อืม
ร้านเรา
ร้านเขา อื้อหือ ข้าวเหนียวไหม
ลอง
อืมเส้นเดี๋ยวไปทางสาวกันฮอดเปอร์เซ็นต์
นิดเดียวเดียวไม่เอา
ไม่เอา
เอานิดเดียว นี่เส้นอะไร ไม่มีเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กเหรอ
ใช่ใช่ใช่
บักฮุงกรึบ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  เผ็ด เผ็ดอีหลี แต่แซ่บ ทีเด็ด กล้าหยิบอันใหญ่กลัว พริกอะ
อืม
วันตาย
โอ้ แน่นอนอีหลีว่าพริกนี่
มะเขือเทศที่บักเลยนะ
บักเล่น
บักเลย คอมเมนต์บักโทแมโต้บอก
หืม
บักโทแมโต้
อืม เผ็ดจังวะ อืม
เก่งบัก
ประตูมันปิด
หืม
ประตูมันปิด
เขาไม่ได้
ประตูมันปิดอีกแล้ว
ไปแต่ไม่ได้ทำให้แบบ เอาดิ
พี่น้องพี่ พี่เบน
บ่ต้องตกใจนะครับ
ลูกเล็กเด็กแดง
อืม ลูกแดงเด็กๆโอ้ย นะ อืม
แซ่บจนดูดนิ้ว มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องแบบสามารถตีเตือนกันได้ แนะนำเขาว่าเลย เราสิพยายามพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆ
อื้อหือ
ไปเฮ็ดการ์ตูนให้ลูกหลามา เด็กข้างบ้านเพื่อนเอามาฝากไว้ <laughs> จะเห็นไหมฝั่งนั้น
อันนั้นแหละอืม
นี่เป็นไงบ้างบอกก้าวบอกออม
สุดยอด
ส่งกับที่ลอยคอไหม
รอคอย
ไก่ถือใส่ว่าหานิ้วเนาะ
อืม พริกจังเม็ดเนี่ย
พริก
เราหาหน่อไม้ไม่ได้นะคะเรา
สี่สิบเมตร
ได้หน่อไม้ยะนาง
สี่สิบแล้วอ่ะ
อืม
แต่พ่อเนาะ ลองเบิ่งดูดิ อะไรก็ตำบักหุ่ง
ย่างไก่ก็เสียบไม้สวยอีหลี ขออนุญาต
อืมได้กินน้ำมาน้ำเรื่อยๆพี่น้อง
มาแล้ว
อ๋อ ปวดที่ฟ้า
อืม
ห้องน้ำเลยครับ
แล้วง่ายบ่เนาะ เป็นผมมักมัก อุ้ย แหนมตลาดเลย
เฮ็ดดี
อืม
แซลมอนนี่เราก็ดองเองเหรอ
ซื้อ ซื้อไว้หลายมื้อแล้วเสียดายของเอามากินนำ
กระถินเนี่ยเก็บจากเทียงนาเทียงนานะคะ ข้างรั้วอ่อนๆรั้วเราเหรอ
แล้วเขา เผ็ดเสย ตายตาย เบิ่งไข่เยี่ยวม้า
เฮ็ดเอง
ซื้อคือกัน
เขาว่าเผ็ดพี่น้อง
ตำพริกอะไรนะร้อยเม็ด
อืม ที่ซื้อมาอย่างนี้ครับบ่มีค่อยมีเวลาเฮ็ดบ่หยังดอก ยามเช้าฮอด ก่อนสิถ่ายนี่ก็เฮ็ดงานครับ
เราต่อเราต่อ เล่าอ่ะ
เหนียว
มีเก็บ
กว่าสิได้มาถ่ายก็เฮ็ดงานเช้าก็เฮ็ดงานขายเสื้อผ้าเด็กมือสองครับ ส่งได้เด้อส่งได้ทั่วประเทศสั่งได้ซั้นดอก ส่งได้ถึงประเทศลาวก็ไปส่งมาแล้ว
โอ้ ขับรถไปส่งเอง
อือขนส่งมารับ ก็เลยมาลองเฮ็ด YouTube เบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดเห็น พี่พี่ในที่เขาเฮ็ดก่อนน่ะนะเออ ทรงคือเดะเนาะ
แล้วเราล่ะ
คือบ่ มื้อนี้กับหลายเด้อครับเน้นกับบ่เน้นผักมื้อนี้
เราก็ต้องการจาก พ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะ เอฟ ซี นี่ล่ะคือพบคือ เขามาติดตามเราเขามาเบิ่งเรา
เมื่อวาน เมื่อวานออมกิน อะไรนะบักพุงพริกร้อยเม็ดวันเดียวผมหายเลย <laughs> ไม่พูดแล้วตัดผมมา
อ้าว
<laughs> มีเพลงประกอบไหมขอปล่อยให้ฉันตาย
พี่น้องที่ว่าเนาะโอ้แนะนำให้ซื้อโต๊ะใหม่เด้ออย่าเอาโต๊ะสูงหลายพี่น้องที่ว่าจั่งซี้เนาะ
เออ
<laughs>
บ่าวเก้าแห่งผู้น้อย แซวกันคือแนวซั้น
อร่อยหลีไม่ขมเลย มันจะแบบไม่เหม็นเขียวอันเนี้ย อ่อนๆหน่อไม้ก็อ่อน อืม
โอ้ไข่แตก
กินปานนี้คอยังร้องอยู่เนาะ
เห็นแซ่บ มาแล้ว
ตุ๊กตาหมีเหรอ หนูเจมันไม่สองวันเลย
ไปดูการ์ตูนครับดูการ์ตูนก่อนครับไป
หนูเจอมันไม่สองวันเลย หนูเจอมันสองวันเลยแม่
ครับผมไป
ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมี
เวลานี้ก็แดดร้อน
อุ้ย
ๆฟัง
ย่านพริกเลยเด้อ
นั่งกินตำบักหุ่งกัน ที่สุด
สุดจะบันตา
ที่จะบรรลุง
สุดจะบรรยาย มาช้าแต่มานะจ๊ะ เปลี่ยนพี่น้องมึง
อืมเก็บบักพริกก่อน
อืม ถูกใจก็ ถ้าพ่อแม่พี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็ คน ชอบทำกับข้าวกินมักกิน
เอาไงกินหลาย
ก็เลยแบบอยากจะลองทำคลิปกันดูนะคะ
ดูดหมดละ
ถ้าอยากให้เรากินอะไรให้ดูก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
หมับเขาให้
อืม
ว่าจะ
เร็ว อืม เอากัน
อืม
อะไรน้ำอะไร
อะไรนะ อะไรนะ
น้ำอะไรเป็นสิกินกันเอาน้ำมาได้แบบนี้
ใส่ส่วนภาษากันนะสดก็ได้พี่น้อง โอ้บังเอาหน้าเบาเด้อ
โอ้ สุๆซาซาปะทังก้าปะทังกี้ ยืมไปเด้อ
อืม อะไร
อืมอืม
แค่เผ็ดอ่ะ โอ้
ใส่หัวเลยเด้อ ปากโปไปพี่น้อง
อืม
ตำแซ่บลืมไก่เลย
โอ้ แน่นเสย ได้นั่งเข้าไปแล้วแน่นเสย แซ่บแฮม
ย่างไก่แซ่บครับ
โอ้ฝีมือบ่าวเก้าเนาะเราหมดเสร็จแล้ว
เปล่าเก่าย่าง
คือ
กินไหม ไม่เผ็ด
มาจ้ะ
ไปเก้าฝากพี่น้อง
โอ้
ฝากฝากผลงานพี่น้องก็ฝากผลงานเฮาให้พี่น้องเนี่ย
ครับจากไหนก็ฝากติดตาม กินไปไท-อิสานเลยนะครับเป็นช่องน้องใหม่ ก็คือจังหวาเนี่ย คุณคุณบ่ครับนี่ ก็คือจังหวา
ก็ยังเคียนลุง
<laughs> บ่กล้าแก้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ คือจังหวานะครับ
เรื่องสุภาษิต
ท่านว่า
เรื่องสุภาษิตจีน
โจจีจาโฟ แปลว่า เราอยากจะทำอะไรต้องลงมือทำ อย่ามัวแต่คิด คิดนะ เผ็ด แสบปาก เอ้า ขอคำคมหน่อย
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เอาเอากัน
มีดขวด
เย็ดเค เป็นไงล่ะครับ คมไหมครับ
เขาบอกว่าถ้าเราอยากทำอะไรต้องรีบลงมือทำ
ซ้ำ อืม
คิดอะไรได้ก็ให้รีบทำ
แมน
ไปกันนะ ไม่ห้ามเหรอ
โอ้ เอาสำหรับมื้อนี้เอาเป็นว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าคลิปดีๆถูกใจอยากให้เราพวกเราทานอะไรก็แนะนำติชมกันเข้ามาได้นะคะ
สำหรับมื้อนี้
กล่าว
คำ
ว่า
ส
วัด
ดีครับผม
ครับ
อ่า